ครับ
ไม่ให้ติดม่าน เพราะว่าคุณสุชาติลองนึกดูนะถ้าไม่มีม่านถ้ามีม่านนะถ้ามีม่านแล้วก็ปิดแล้วก็เกิดอันตรายได้เดี๋ยวทางทีมงานจะตอบคุณทิพกรอีกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีนะว่าตกลงแล้วการดูแลรถตู้เรื่องความปลอดภัยในส่วนของเรื่องการการตรวจสภาพรถเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม ครับ อ่า เออ ครับ อ่าตอนนี้ ครับ ครับ อ่า ครับเอาสอบถามกับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะฮะ คุณอัศไทยรัตนรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับ สวัสดีครับ รองอัศไทยครับ
สวัสดีครับ คุณเสกชัยคุณสุชาติครับ
ครับรองครับตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนเยอะเลย
ครับสวัสดีครับ
โดยเฉพาะรถตู้ล่าสุดครับรอง นะครับ มีท่านผู้ชมที่จังหวัดชลบุรี ครับ รองครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับ
อ่ารองครับคงต้องต้องสอบถามหลายหลายข้อหน่อยฮะ
ครับ
เพราะว่ามีท่านผู้ชมที่จังหวัดชลบุรี ร้องเรียนมาบอกว่าไปใช้บริการรถตู้เอกมัยพัทยาดูเหมือนว่าไม่ได้มาตรฐาน
ครับ
กรมการขนส่งได้มีการตรวจสอบบ้างไหมครับ
ครับสำหรับเรื่องรถตู้โดยสารสาธารณะนี่นะครับ
ครับ
ถ้าเป็นรถที่ถูกกฎหมายนะครับจดทะเบียนถูกต้องเนี่ย
ครับ
ทางกรมการขนส่งทางบกเราออกระเบียบบังคับว่าจะต้องตรวจสภาพรถปีละสองครั้ง
ครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วนะครับในการออกตรวจการของ
ครับ
ขนส่งจังหวัดก็ตามของตรวจการก็ตามนะครับเราจะดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับสภาพรถด้วย
ครับ
ในกรณีที่นำรถ ที่ที่ไม่มีที่มีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับมาใช้รับส่งผู้โดยสารก็มีความผิดนะครับ
ครับ
ครับ
นอกจากนี้แล้วถ้าในกรณีที่ขาดการตรวจสภาพรถและนำมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารก็มีความผิดอีกกระทงด้วยครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นที่ตอนนี้ทางทางผู้ร้องเรียนคุณทิพกรอยู่ในสายครับท่านรองครับทางคุณทิพกรบอกว่าปัญหาที่เจอ เจอก็มีหลายเหตุผลก็คือว่าเรื่องเข็มขัดเรื่องไม่มีแอร์ก็ไม่เย็นสภาพรถก็เก่า คุณทิพกรอยู่ในสายนะครับ
ครับผม
พอดีว่าในสายมีท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกอยู่ในสายด้วยครับคุณทิพกร
ครับผม
ครับสามารถที่จะบอกท่านรองได้นะครับว่าที่ไปเจอมาเป็นสภาพรถยังไงบ้างครับ
ครับขอขอขอรายละเอียดหน่อยครับ
เอ่อ
ครับท่านรองท่านคุณทิพกรคุยกับท่านรองได้เลยครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับคือคือผมเองอะมันก็ก็ใช้ไม่บ่อยนักแต่ว่าไปทีไรก็จะเจอปัญหาแต่ครั้งนี้รู้สึกก็เจอหนักๆมากเลยนะครับ คือคือมันมันมัน
ครับไม่ทราบสายไหนครับ
สายกรุงเทพนาจอมเทียนนะครับคือพัทยานาจอมเทียนนะครับ
เป็นเป็นรถสายที่เอกมัยหรือเปล่ารถตู้ที่เอกมัยหรือเปล่าครับ
ครับครับ ถูกต้องครับที่เอกมัยครับเริ่มต้นที่เอกมัยครับ
ครับอ่า ครับ
สายสาย กรุงเทพนาจอมเทียนนะครับ
ครับผมครับผม
ไม่ทราบเลขข้างรถพอพอสังเกตเห็นไหมครับว่าเลขข้างรถพ่นว่าเลขอะไรครับ
อันนี้ อันนี้ผมบอกตรงตอนขึ้นผมไม่ได้สังเกตแต่ตอนลงผมเนี่ยอารมณ์เสียเพราะว่าผมกำลังจะ อาการแย่คือคือผมบอกตรงว่าเพราะอากาศเข้าถ่ายเทไม่ได้นะฮะ
ครับ
คือแล้วแล้วแล้วไอ้ความร้อนเนี่ยแล้วคือคนเต็มรถเลยประมาณสิบกว่าคนแล้วก็คือคือพอเจอแบบนั้นในทีแรกผมคิดว่าผมจะต้องลงถ้างั้นผมอาจจะเจอปัญหาที่ว่าถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะผมนึกอยู่อย่างเดียวว่าจะถึงบ้านไหมผมนึกสภาพว่าคนที่เด็กหรืออะไรลืมในรถและตายผมกำลังจะเจอสภาพนั้นเลยผมก็คิดว่าจะทำยังไงให้ทนให้ถึงบ้าน
ครับ
เลยก็พอพอถึงบ้านเนี่ยผมมีอาการแบบ เหมือนกับ
คือ
จะอึดอัดและหายใจไม่ออกรีบลงรถรีบรีบเดินเลยครับคือมันจะทนไม่ไหวนะฮะเลยไม่ได้สังเกตป้ายทะเบียนอะไรทั้งสิ้นเลยฮะ
อืม ครับ
อ่ะได้ครับได้เอาเอาเอาเบื้องต้นคร่าวๆวันวันที่เดินทางพอทราบไหมครับ
คุณทิพกรครับนอกนอกจาก นอกจากแอร์แล้ว
ครับครับผมผมวันที่สิบ แล้วประมาณ
ที่สิบช่วงเวลาประมาณกี่โมงครับ
ประมาณบ่ายโมงยี่สิบครับ
ประมาณบ่ายโมงยี่สิบออกจากกรุงเทพนะครับ
บ่ายโมงยี่สิบครับ
ครับจากเอกมัย
ครับ
ครับเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้ครับ
และช่วงเดินทางคุณทิพกร ท่านรองครับเห็นช่วงเดินทางคุณทิพกรบอกว่าเข็มขัดก็คือลักษณะคือเข็มขัดมีแต่ใช้การไม่ได้เหมือนกับคนขับรถตู้เขาก็เอาเข็มขัดไปล็อกไว้ผู้โดยสารไม่สามารถใช้ได้ตรงนี้เรามีมาตรฐานมาตรการยังไงในการตรวจสอบอะครับ
ครับในกรณีมีแล้วติดติดตั้งไม่ได้ก็มีความผิดนะครับ
ครับ
อันนี้เราได้ย้ำให้ผู้ตรวจการออกทำการตรวจสอบด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกรณีที่ร้องเรียนมาเนี่ยเดี๋ยวผมทำการตรวจสอบให้นะครับว่าในช่วงวันที่สิบเวลาช่วงบ่ายโมงยี่สิบเนี่ยมีรถคันไหนบ้างที่ออกจากกรุงเทพออกจากเอกมัยนะครับ
ครับ
ครับ คุณทิพกรจะมีอะไรพูดคุยกับท่านรองอธิบดีไหมครับ
ไม่มีครับผมผมจะจะฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือทางคุณทั้งสองนะคือผม
ครับ
ได้ยินคือใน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 รถนะฮะมีต่างชาติหมดเลยตอนนี้เขาก็รู้ว่าผมเป็นคนไทยเขาพูดกันคือ คนขับคนหนึ่งและพนักงานจากเอกมัยผมก็คิดว่าเดี๋ยวเขาจะลงกลางทางเขามาเก็บตัวผม เขาพูดยังไงอันนี้ผมช็อกมากเลยตัวนี้ทำให้ผมคิดว่าความปลอดภัยมันจะมีอยู่ไหมคือเขาแซงรถด้วยกันหมายถึงว่ารถเที่ยวเดียว
สายเดียวกันอ่าครับ
เที่ยวก่อนหน้านั้นมั้งเขาจอดทำอะไรไปแล้วเขาก็พูดกับคนขับว่าเนี่ยคันนี้ จอดซื้อเบียร์แล้วก็เอาหลอดใส่ในกระป๋องเบียร์แล้วก็ดื่มหน้าตาเฉยถือถุงมาแล้วคนไม่เห็นว่าข้างในนั่นเป็นอะไรนึกว่าเป็นเครื่องดื่มอันนี้ผมยิ่งช็อกใหญ่เลยนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้บอกครับ
เอาละฮะ ครับครับคุณทิพากรฮะให้ให้เราที่บดีได้ชี้แจงนิดนึงครับอ่าท่านรองครับ
ครับ
ท่านรองครับในการตรวจสอบสภาพรถหลังจากที่อนุญาตไปแล้วเรามีการตรวจสอบอย่างไรบ้างอะครับ
ครับเราก็ตรวจสอบสภาพความมั่นคงแข็งแรงของรถนะครับ
ครับ
ระบบ ความปลอดภัยต่างๆนะครับระบบไฟระบบเบรกนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในรถ ทั้งทั้งทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
อย่างกรณีแอร์เนี่ยนะครับช่วงที่เราตรวจสอบเราก็ต้องให้เปิดนะครับ
ครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ผมจะให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอีกทีนะครับว่า
ครับ
คันไหนที่มีสภาพเป็นแบบที่ว่ามันก็จะได้ดำเนินการให้นะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของกรณีที่คนขับรถดื่มสุรานะครับซึ่งขณะนี้เราลงโทษขนาดหนักและพักใช้เพิกถอนใบอนุญาตด้วยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ในกรณีนี้ขอขอแจ้งด่วนเลยนะครับเพราะว่าเกิดมันเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยกับผู้โดยสารสามารถหมุนหนึ่งห้าแปดสี่ได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือให้พยายามจำ จำทะเบียนรถ แล้วก็จำเวลาของรถด้วยใช่ไหมว่าทะเบียนอะไรยังไง เพื่อที่จะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ
ครับในกรณีอย่างนี้นะครับถ้าถ้าเกิดเห็นว่าเอ่อเป็นความไม่ปลอดภัยที่เช่นคนขับรถดื่มสุรานะครับ
ครับ
ขอหมุนโทรศัพท์หนึ่งห้าแปดสี่แล้วก็แจ้งด้วยว่าเลขทะเบียนรถที่ท่านพบเห็นน่ะเลขเลขอะไรหมายเลขข้างรถนะครับแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปเส้นทางใดเราจะได้ส่งผู้ตรวจการออกไปสกัดจับเพราะไม่มิฉะนั้นนะครับถ้าปล่อยให้ถึงจุดหมายปลายทางก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ครับอันนี้เราคงต้องสกัดระหว่างทาง
ครับ ครับ ในส่วนของความเร็วเหรอครับท่านรองในความเร็วเรามีตัวไหนที่สามารถจับความเร็วของคนขับรถตู้ได้ไหมครับ เพื่อแก้ไขปัญหาความเร็วแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะครับ
ครับความสำหรับความเร็วเนี่ยตอนนี้เราติดตั้งระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี สำหรับรถตู้
ครับ
ที่วิ่งบนทางด่วนนะครับหรือโทเวทั้งหมดที่จะเข้ากรุงเทพมหานครและบริเวณเขตปริมณฑลนะครับ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ก็ทราบว่าเพราะว่าเครื่อง อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ยมันมันติดอยู่
อืม
กับที่นะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งก็พอทราบกันว่าผ่านจุดนี้ก็จะเบา
อืม ครับ
แล้วก็จะไปเร่งต่อซึ่งตรงนี้ผมได้ประสานกับทางทางด่วนขอให้สลับจุด อาร์ เอฟ ไอ ดี ให้ผมด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
กับกับบริษัทที่ติดตั้งด้วยนะครับ
อืม
ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยผมได้สั่งให้เพิ่มเครื่องตรวจจับความเร็วเคลื่อนที่
ครับ
ไปดักสุ่มตรวจเป็นจุดๆไปนะครับโดยโดยอันนี้เราคงไม่ใช่เป็นจุดถาวรเพราะมันจะได้ช่วยแก้ปัญหาได้อีกทางหนึ่งครับ
ครับ ครับ แต่ขณะที่รถตู้ที่ให้บริการระหว่างกรุงเทพต่างจังหวัดมีเยอะมาก
ครับ
ตรงนี้เราสามารถที่จะตรวจที่จะดูแลครอบคลุมถึงเหรอครับ
ครับตรงนี้ไงฮะที่เราต้องต้องทำการติดตั้งเครื่อง อาร์ เอฟ ไอ ดี
ครับ
และแล้วก็ใช้เครื่องตรวจจับความเร็วเคลื่อนที่ด้วย
อืม
นอกจากนี้แล้วทางกรมได้สั่งการให้ขนส่งจังหวัดให้เข้มงวดกวดขันในเรื่องนี้ในที่ประชุมสัมมนาขนส่งจังหวัดทั่วประเทศท่านอธิบดีท่านก็ได้ย้ำเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ว่า
ครับ
ให้ขนส่งจังหวัดนำเครื่องมือตรวจจับความเร็วที่เราจัดส่งไปให้เนี่ยให้ดำเนินการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครับ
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 โดยเฉพาะยิ่งเรื่องรถ
ครับ
ใช้ความเร็วเรื่องรถวิ่งไม่ขอบไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายคือวิ่งเลนขวาตลอดเลยเพราะอุบัติเหตุส่วนใหญ่แล้วนะครับลอง
อืม
ครับ
สังเกตดูนะครับเกิดจากรถใช้ความเร็วแล้ววิ่งเส้นทางเส้นชิดขวา
อืม
ครับ
แล้วก็จะข้ามเกาะกลางไปชนรถด้านอื่น
ครับอืม
หรืออาจจะ หักหลบเข้ามา ชนรถที่วิ่งอยู่ในเลน ซ้ายสุดได้นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเร็วจะใช้ในเส้นทาง ด้านขวาตลอดครับ
ครับ
ครับคุณทิพกรครับ
ครับผม
ครับอ่าเดี๋ยวก็ รายละเอียดเดี๋ยวทางท่านรองรับทราบแล้วนะครับว่าเป็นรถเที่ยวที่เอกมัยไปพัทยานาจอมเทียนนะครับวันที่สิบกันยายนนะครับช่วงบ่ายโมง
ครับ ครับผมประมาณบ่ายโมงยี่สิบประมาณบ่ายโมงยี่สิบครับ
ท่านรอง
ครับ
ประมาณบ่ายบ่ายโมงยี่สิบนะครับ
ครับผม
ผมขอขอเวลาประมาณ สองสามวันนะนะครับเดี๋ยวจะแจ้ง
ครับ
ครับ
ผลให้ทางสถานีทราบครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านรองครับที่มาชี้แจงให้ท่านผู้อ่าท่านผู้ชมได้เข้าใจนะครับ
ผมผมผมชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ครับได้ครับ
ครับ
ถ้าผม แจ้งรายละเอียดแจ้งเข้าเบอร์นี้เลยได้ได้ใช่ไหมครับเบอร์ที่ติดต่อกับผมเนี่ย
อ่าได้ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับผมจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบครับ
ขอบขอบขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ ครับขอขอบคุณมากครับท่านรองครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ครับครับ
ครับ
ครับแล้วก็ขอบคุณคุณทิพากรด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณทั้งสองท่านเลยคุณไก่ชัยคุณสุชาตินะครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รองอธิบดีรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกคุณอัศทัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับในขณะที่คุณทิพากรเพ่งแจ่มศรีอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้บริการนะฮะบอกว่าว่าว่าอืม
ครับ ก็คือจะตรวจสอบให้ภายในวันสองวันนี้ซึ่งทางรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกนะครับบอกว่า
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ถ้าหากไปใช้บริการรถตู้แล้วบริการไม่ดีเนี่ยอุปกรณ์รถเก่าขับรถเร็วหรือว่าอะไรที่
ครับ
เสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยของผู้โดยสารก็สามารถร้องเรียนได้นะครับที่หมายเลขหนึ่งห้าแปดสี่นะครับ
อืม นี่ถ้าบอกตอนเช้านะฮะ
ครับ
มีโชคมีลาภแล้วนะฮะแต่พอบอกตอนบ่ายไปซะหน่อย
หนึ่งห้าแปดสี่ ครับก็จำหมายเลขจำหมายเลขทะเบียนรถแล้วก็เวลาที่เดินทางแล้วก็สายรถที่ใช้บริการนะครับจำไว้แล้วก็โทรไปหนึ่งห้าแปดสี่
นะครับสายเดิน ครับ ครับหนึ่งห้าแปดสี่ท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะฮะถึงแม้ว่าจะไม่มีโชคมีลาภในช่วงเช้าวันนี้
ครับ
<laughs> นะครับเอาละช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปติดตามสถานีตำรวจนครบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านผู้ชมพอเจอเหตุหรือว่าเหตุอะไรก็ตามนะครับไม่ต้องไปแจ้งความที่โรงพักแล้วคาดว่าโครงการนี้น่าจะเสร็จสิ้นภายในเร็วๆนี้ช่วงนี้พักสักครู่ครับ